สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ บ่ายวันนี้ก็เล่นกับเด็กๆที่บ้านสามบุญเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ได้ไปไหนค่ะ แต่ว่าตอนเย็นก็จะพาแม่นุกไปซื้ออาหารอยู่นะคะ แม่น้อยก็จะแวะซื้ออาหารน้องหมาก่อนนะคะ ที่กุมภาวาก่อนค่ะ แล้วค่อยเดินทางไปที่อุดรนะคะ ก่อนอื่นแม่น้อยก็ต้องมาเล่นกับเด็กๆก่อนค่ะ มาดูแลเด็กๆก่อน ก่อนที่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ต้องดูแลให้เด็กๆให้เรียบร้อยก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วงบ่ายก็เอาอาหารนะคะ มาให้เด็กๆกินแล้วก็ได้เล่นนะคะ แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากทุกๆท่านค่ะ เอาไม้ตบแมวนะคะ มาเล่นกับหมิวน้อยค่ะ รู้สึกว่าอากาศมันร้อนนะคะ วันนี้เด็กๆไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลยค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ใส่เสื้อให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ ร้อนมากค่ะ ที่บ้านนะคะ ก็อันนี้จะเป็นน้องบุญชูนะคะ บุญชูกับน้องบุญเงินนะคะ ให้เล่นก็ไม่ค่อยครึกครื้นเหมือนวันๆก่อนที่อากาศเย็นๆนะคะ เหมือนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยค่ะ <laughs> ไม่แบบว่า ไม่ว่าตื่นเต้นเหมือนที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นน้องบุญถมนะคะ บุญถมขี้อ้อนมากเลยค่ะ ถ้าแม่เข้าไปอย่างเงี้ย จะเข้ามาดมหัวมากอด ขึ้นมาอยู่ตรงบ่าเราอย่างเงี้ยนะคะ เขาชอบนะคะ มองหน้านะ มองหน้าเราอย่างเงี้ยนะ อันนี้เนาะ พี่บุญชูก็เหมือนกันนะ พูดด้วยก็รู้เรื่องนะคะ หมิวน้อย เด็กๆบ้านสามบุญค่ะ ก่อนอื่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อย่างพี่บุญมาบุญพาบุญนาที่ได้ทำหมันไปแล้วนะคะแม่น้อยก็เข้าไปดูอยู่ค่ะ ดูตลอดนะคะ แล้วทีนี้ช่วงเย็นก็จะป้อนยาเหมือนเดิมค่ะ กินยาให้หมด เด็กๆจะได้หายเร็วๆนะคะ แผลจะได้ไม่อักเสบไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้อยก็ดูแลอยู่นะคะ ค่ะ ดูพี่บุญชูค่ะ กินอิ่มก็แต่งตัวหล่อกันนะคะ มุมนั้นมุมนี้ค่ะ ไปช่วงร้อนๆเขาก็จะไปนอน แม่น้อยมาปัดกวาด คือเลื่อนกระบะทรายออกมาค่ะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่แล้วก็กวาด เก็บกวาดออกนะคะ สิ่งที่เขาเล่นแล้วมันกระเด็นอยู่ใต้กระบะทรายเขาอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้อยก็จะรื้อออกมาทำให้เขาใหม่นะคะ เหมือนกับกรงใหญ่นะคะ อันนี้กรงหมิวน้อยก็ถ้าเห็นว่ารกอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะดึงออกมานะคะ ถ้าทรายกระเด็นมากๆอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้อยจะดึงออกมาแล้วก็มาทำความสะอาดให้กับเด็กๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เข้าไปนั่งกับเขาได้นะคะ นั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นค่ะ สักพักใหญ่เลยค่ะ ให้รู้ว่าเขานะมีแม่คอยดูแลนะคะ คือเราอยู่ด้วยนะเขาเรียกเขานั่นนู่นนี่ก็รู้สึกว่า เราก็ต้องได้เดินไปหานะคะ เหมือน แต่ว่าวันนี้ได้ยินเสียงน้องบุญหนุนนะคะ ตัวผู้นะคะ เหมือนร้องติดสัตว์นะคะร้องติดสัตว์ ร้องอยู่นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะสังเกตอาการไปอีกก่อนนะคะ เพราะว่ารอทำหมันอีกอยู่ค่ะ2ตัวนะคะ เป็นตัวผู้ค่ะแม่น้อยก็อยากจะทำให้เด็กๆหมดเลยทุกตัวนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะคะ แม่น้อยก็ให้น้องร้องติดสัตว์ไปก่อนค่ะในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็มาดูหมิวน้อย14นี้ก็จะได้ไปทำวัคซีนกันแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ก็มาทีละ step นะคะทีละ step ก็เกรงใจท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านอยู่ค่ะแม่น้อยเกรงใจที่สุดเลยนะคะ จริงๆคือก็ไม่อยากรบกวนค่ะ ถ้าวันที่16นี้ถูกลอตเตอรี่โอ้โหแม่น้อยจะแบบ จะดีใจที่สุดเลยค่ะ จะแบบว่าจะดูแลเด็กๆได้แบบเต็มภาคภูมิความภูมิใจของแม่คนนี้นะคะ แม่น้อยก็ คาดหวังว่าจะซื้อไว้สักใบอยู่นะคะ <laughs> จะซื้อไว้สักใบอยู่ค่ะเพื่อลุ้นลอตเตอรี่นะคะ ทุกท่านก็ อย่าดราม่านะคะ เพราะว่าแม่น้อยก็อยากมีเก่งไม่สู้เฮงนะคะ ก็อยากมีโมเมนต์นั้นอย่างนี้นะคะ ก็ซื้อไว้1ใบอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เอาที่ตบแมวมาเล่นกับเด็กๆนะคะ กับหมิวน้อยน้องบุญทองค่ะ น้องบุญทอง บุญทองคนหล่อก็น่ารักที่สุดเลยนะคะ เด็กๆก็กำลังโตค่ะ ตัวยาวออกนะคะ ตัวยาวออก เพราะเขาได้กินอาหารที่พ่อแม่ FC ส่งมาให้นะคะ แล้วก็ แม่นุกก็ซื้อนะคะ ซื้อเพราะว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีฝากผ่านคุณครูนุกมาแม่น้อยก็ได้จากตรงนั้นมาให้กับเด็กๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ